คำเตือน คำทำนายนี้คือวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขซึ่งทำนายจากเลขวันเดือนปีเกิดโดยอาจารย์วิสาระประนมกรได้พยากรณ์สถานการณ์โลกการเมืองชนชั้นนำและลูกศิษย์มาแล้วนับแสนคนกว่า 60 ปีที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านจากทั่วโลกสำหรับวันนี้สิ่งเราที่เราจะนำเสนอก็คือสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โลกนะคะแล้วก็สิ่งที่ประชาชนเราสนใจนะคะประชาชนเราที่สนใจที่จะตื่นเต้นก็15วัน2ทีก็คือเรื่องถอดรหัสหวยค่ะวันนี้เราจะนำเสนอ 2-3 เรื่องนะคะเป็นเรื่องที่สนุกตื่นเต้นก็คือทุกวันนี้นะคะสิ่งที่ประชาชนคนชาวโลกสนใจมากที่สุดก็คือว่า สงครามระหว่าง ยูเครนกับ
รัสเซีย
รัสเซียนี่นะที่มันไปต่อเรื่อยๆไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดหยุดลงในเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะค้นหาตัวเลขนะคะ มาหาคำตอบจากตัวเลขเพราะว่าตัวเลขพศคศนี่มันสั่งดลบันดาลใจให้ชาวโลกเกิดอะไรขึ้นเกิดสงครามแล้วใครจะแพ้ใครชนะเราก็จะเอาของ3รหัสผู้นำประธานาธิบดี
ค่ะ ปูติน
ปูตินแล้วก็ประธานาธิบดีไบเดนแล้วก็ประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกี้นะคะถอดรหัสออกมาดูแล้วล่ะค่ะดูเหมือนว่า
เซเลนสกี้
ทุกคนก็คงอยากจะสนใจว่ามันจะสิ้นสุดกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะดิฉันขอตอบได้เลยว่าประมาณเดือนกันยายน
ค่ะ
ก่อนเดือนเกิดของประธานาธิบดีปูตินเกิดวันที่7ตุลาคม ปี 95 นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อตอนนั้นเหมือนกันกับว่าเขาเนี่ยนะชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดชนะ10ทิศแล้วก็เลยต้องถอยนะคะถ้าไม่ถอยยังไงพวกนั้นมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีแหละโดยเฉพาะประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยมันจนมุมเซเลนสกี้นี่นะถ้าไม่หนีออกนอกประเทศ
อืม
ก็จะต้อง ไม่ดีอะนะฮะก็คือจะแพ้แบบราบคาบเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้จบสักทีสงสารประชาชนชาวโลกเพราะฉะนั้นนะยิ่งบอยคอตเขาเรื่องน้ำมันแล้วนะเขายิ่งเจริญพวกนั้นยิ่งตายเพราะฉะนั้นนี่แหละการที่มีผู้นำที่ไม่ดีนี่นะเขาเรียกว่าชักศึกเข้าบ้านสองเห็นไหมประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเราก็กระเทือนด้วยน้ำมันแพงนะคะเราก็กระเทือนไปด้วยน้ำมันแพงสองนะเวลานี้นะไอ้ม็อบก็เกิดขึ้นอีกแล้วมาปาลูกระเบิดไอ้มาปาอะไรนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกระเบิดใช่ไหมที่มันเป็นไฟลุกอ่ะ
ใช่ค่ะ มีระเบิดมีเผารถตำรวจ
นะฮะมาปามายิงกันนะอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาหายไปตั้งหลายเดือนแล้วนะ
ค่ะ
เรานึกว่ามันคงจะจบสิ้นไปแล้วนะอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาอีกทำไมตำรวจไม่จัดการให้สิ้นซากกันเสียทีนะคะ
อืม
มาก่อม็อบไม่มีเหตุไม่มีผล
ค่ะ
คนดีไม่มีที่ยืนเพราะฉะนั้นนะไอ้ม็อบนี่นะตำรวจควรจะต้องเอาจริงเอาจังกับพวกม็อบสามกีบนี้เสียที
ค่ะ
มันได้เงินทีมันก็มาป่วนบ้านป่วนเมืองทีเพราะฉะนั้นนะ ทุกคนก็รู้ดีว่ามันมาทำเพราะอะไรเพราะมันได้เงินเพราะฉะนั้นนะ
อืมใช่
คนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนคนดีที่ไม่มีที่ยืนคนค้าขายก็ค้าขายไม่ได้ ถนนก็รถก็ติดระเบิดระเบ้อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่สงครามมันจบทีนี้จะพูดถึงเรื่องโควิดเรามันก็ซาไปแล้วนะก็เราก็เปิดประเทศแล้วเราก็ดีใจทุกคนก็ไปทำมาหากินกันปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ดีมากเลยตัวเลขที่อาจารย์แม่บอกว่าโควิดมันจะไม่แรงทั้งที่ตอนเราทำนายคือมันแรงมากนะคะ
มันแรงมาก
ก็สรุปว่าไม่แรงจริงๆนะคะคุณ
มันไม่แรงมันเป็นเพราะตัวเลขไอ้ตัวเลขนี้มันอัศจรรย์พันลึกนะคะเพราะฉะนั้นนี่เราคนธรรมดานี่นะเราก็สนใจเรื่องตัวเลขโดยเฉพาะหวยเบอร์เนี่ย15
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันทีเมื่อก่อนพี่วิไม่สนใจนะ
ค่ะ
พี่วิถือว่ามันช้าพี่วิจะสนใจเล่นหุ้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นนะไอ้15
อ๋อ ค่ะ
วันทีมันก็น่าสนใจทีเราก็ให้หวยนี่นะ
ค่ะ
ตัววิ่งเลขวิ่งมันจะถูกทุกงวดเลยนะคะทีนี้เราก็เลยเอา
อืม
อะไรอะ วิธีถอดรหัสหวย
ค่ะ
มาให้ประชาชนคนที่ชอบคอหวยชอบกันนะคะเพราะว่าถึง15
ค่ะ
วันทีนี้นะมันก็ยังมีความหวังถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่พี่ก็จะเสนออย่างนี้นะคะ
อยากเห็นจังเลยอ๋อ
ดูหน้าตา ของการถอดรหัสหวยนะคะแล้วบอกว่า
ค่ะ
ถอดรหัสเลขนำโชคสูตรสำเร็จทีเด็ดสำหรับคุณนะคะเราก็จะเอาวันที่หวยออกคือ
ค่ะ วัน
ยกตัวอย่างงวดที่แล้วก่อนเลยนะคะงวดที่มันออก
อืม ค่ะ
วันที่1 มิถุนายนวันพุธนะคะเราก็เอาเลข4มาตั้งเห็นไหมฮะแถวแรกอ่ะแถวแรกเอาเลข4มาตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็น1แถวแนวนอน7หลักนะคะแล้วเราก็จับคู่เข้าไปรู้เลขเด่นคู่เน้นเป็นพิเศษก็คือตำแหน่งที่1ก็คือเลข4มาเจอเลข7คู่ที่1ก็จะได้4
ค่ะ ค่ะ
7 คู่ที่2ก็จะได้5
ค่ะ
8คู่ที่3ก็จะได้6 9คู่ที่4ก็จะได้7 0นี่คือเวอร์ชันที่1ผ่านไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวอร์ชันที่2ก็คือเอาวันพุธมาตั้งแนวนอนแนวดิ่งจับคู่เข้าไปรู้เลขเด่นคู่เน้นเป็นพิเศษเราจะตั้งเป็น แนวนอนก็คือ4 5 6นะคะแล้วก็เขียน6ตั้งลงมาอีก2แถวคือจะได้6 3ตัวแล้วก็แนวดิ่งมาจับคู่7 6คู่กับ7นะคะแล้วก็ คู่กับ8คู่กับ9เราก็จะได้6 7 6 8 6 9นะคะ
ค่ะ
มีเวอร์ชั่นที่2ก็ผ่านไปนะคะ
อ๋อ
ทีนี้มาเวอร์ชั่นที่3เราก็จะเอาเลข4มาตั้งเป็นแนวดิ่งนะคะก็คือ
ค่ะ
4 5 6นะคะ7 8 9นะคะ0 1 2นะคะเราก็บอกเราใช่ไหมว่าถ้าตัวเลขมันเหมือนกันนะ3คู่3ตัวความชัวร์ที่จะออก
อื
98% นะคะเห็นไหมฮะ
มค่ะ
คู่ที่3 6 9ที่บอกที่แล้วคู่ที่แล้ว96นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวอร์ชันที่1คู่ที่3 6 9แล้วก็เวอร์ชันที่2ก็คือคู่ที่3ก็คือ69เวอร์ชันที่3ก็คือ69เหมือนกันนะฮะทีนี้ 69เราก็จับตัวข้างฝั่งขวามือ02มันก็ออก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
1 96 กับ 02 นะคะ เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
ดูเอาไว้นะคะแล้วเอาไปทำลองดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้
เมื่อเราทำเป็นทำได้แล้วนะคะเราหาตังค์ได้ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการสอน อยากจะรู้ตอบไหมว่างวดหน้าจะออกอะไร
อยากรู้แล้วค่ะงวดหน้ามีอะไร
อยากรู้นะคะบอกให้เลยนะคะ
ค่ะ
ผิดพลาดยังไงก็ไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
ข้างบนนะคะ207 ค่ะ
ค่ะ207นะคะ
แล้วก็ล่าง 13 ลองดูนะคะแต่ทีนี้ไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย สุดยอด
เพราะว่าเราจะมี ในตำรานะคะ
ค่ะ
หน้าตาของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ตำรานะคะ เปิดไปที่หน้า
125นะคะ
25 125 ถึง 129 นะคะ
ค่ะ
คือตรงนี้เปิดตรงนี้นะคะ
จะเป็น ขุมทรัพย์ลายแทงสมบัติของพวกเรานะคะ
นี่แหละนะคะ เราหาตังค์ได้อะไรที่เราหาตังค์ได้เราเป็นเรื่องดีนะฮะไม่ใช่เรื่องงมงาย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นถ้ามันหาตังค์ไม่ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะมันถือว่างมงายเขาเรียกว่ามีความหวังลมๆแรงๆอันนี้ความหวังเราเป็นจริงเสมอไม่ใช่เรื่องลมๆแรงๆเลยค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ 100% นะ
ค่ะมาดูกัน
อ้าว หน้า125นะคะเล่มพิมพ์ครั้งที่3ดูตารางที่4นะคะตารางที่4เขาเขียนว่าแนวนอนแนวดิ่งนี้ฮะคุณดูฝั่งขวามือนะคะก็จะมี69นะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายมาให้แฟนๆชมหน่อยสิ
อันนี้นะคะ แล้วก็เราหันมาดูนะตรงไอ เลขคี่เลขคู่นี้ฮะ เวอร์ชันที่3นะคะ
ค่ะ
มันคุณดูแถวที่4เลข4วันพุธนะมันก็จะมี69นะฮะแล้วคุณก็มาดูอีก3คู่10ชุดนี้นะฮะ วันพุธมันก็จะมี69เห็นไหมฮะก็บอกแล้วไงว่า3คู่3ตัวความชัวร์ที่จะออก
อืม
98% แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะลองเอามาทำดูแล้วจะสนุกนะคะเพราะฉะนั้นนี่นะเราจะมีทุกเวอร์ชั่นให้เลยจากหน้า125ไปถึงหน้า129นะคะ
ค่ะ อ่า ครับผม
ก็คือตำราเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่3นะคะพิมพ์ครั้งที่
อืม พิมพ์คำที่สาม
3แต่ทุกวันที่หวยออกนะคะ คนที่มีตำราเราก็ส่งคลิปให้
ค่ะ
เราก็จะถูกหวยวิ่งกันอยู่ทุกงวดนะคะ
อ่า ก็
วันที่หวยออกผ่านไปแล้วนะทุกคนจะตื่นเต้นโทรมารายงาน
ได้
ถูกหวยในเงาข้างกายบ้างละนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ถูกหวยวิ่งบางคนเขาก็บอกเขาทำในตำราเขาทำได้ที่อาจารย์สอนเขาทำได้
ค่ะ อ๋อใช
ห่ลายคนที่โทรมาบอกเขาทำได้บางคนก็บอกไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นนะให้ท่านนะขยันดูนะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านขยันดูแล้วนะท่านจะทำได้ทำได้แล้วมันจะสนุก เพราะฉะนั้นเราฉลาดเราจะต้องรู้จักค้นคว้าหาอย่าอยู่เฉยๆ
ค่ะ โอเคก็มันจะมีหลายท่านที่บอกว่าถอดหวย แต่ว่าไม่ถนัดถอดก็ทักมาถามแอดมินได้ทุกงวดเลยใช่ไหมคะ
ก็เขาส่งคลิปให้ทุกงวดเลย
ใช่ถ้า
ทุกงวดเลยเขาก็ถูกก็หวยวิ่งบางทีก็ออก2ตัว 3ตัวไอ้งวดนั้นที่งวดที่เราบอกอะไรนะ
ค่ะ
วันจันทร์เลขคู่ใช่ไหม
ค่ะ
จะมี2 4 6นะฮะ
ค่ะ
มันออก6 4 2 นั่นนะคนก็ถูกกันเยอะมากพี่วิเองก็ถูกนะฮะพี่วิชอบเล่น3ตัวมันลงทุนน้อย
อ่า อ่า ค่ะ อ่าได้เยอะ
นะฮะ3 ตัว2ตัวมันลงทุนน้อยแล้วได้เยอะทีนี้พอดีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็เอาไปซื้อนะเขาไปซื้อ200ค่ะ
ค่ะ
เขาซื้ออะไรนะ 642 ลูกชายเขารู้เขาลูกชายเขาบอกโอ้โหแม่ลงทุนน้อยได้มากนี่มันคุ้มจริงๆเลยนะบอกเอามันคุ้ม 4,200ได้แสนได้
อืม อ่า
90,000 กว่าเกือบจะ100,000นะฮะ3ตัวนี่มันสนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ2ตัวมันก็ใช้ได้นะ 2ตัวหวยเราจะมีไม่มากหรอกเราจะมี3ตัว2ตัวแค่นั้นเองไม่ใช่มีเป็นเยอะแยะเยอะแยะเขาบอกเล่นไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่คุ้มหรอกค่ะได้ก็ได้นิดหน่อยเพราะฉะนั้นเล่น2ตัว3ตัวนี้นะ
อืม ค่ะ มาเลย
ถึงเรา3ตัวถึงเราจะ4-5 งวดผ่านไปนะเราถูกครั้งหนึ่งแต่บางทีมันจะถูกติดต่อกัน 2-3 งวดก็เป็นไปได้
ค่ะ
ขอให้เราเข้าใจแล้วก็ขยันค้นหาแล้วมันจะได้ค่ะ
ค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้เลขจากอาจารย์วิสาระนะคะเป็น ผู้ที่สั่งตำราจากเรานะคะเล่มละ 3,000 บาทนะคะสั่งได้
ค่ะ แล้วมันเราอยู่ในตำราทุกเวอร์ชันอยู่ในตำราหมดเลยนะฮะ
ใช่ นี่นะคะ
แล้วก็ทีนี้เรื่องทองอีกนะใครๆก็ถามมาเอาทองตัวนี้มันไม่ขึ้นอาจารย์บอกเดือนนี้มันไม่ขึ้นค่ะแต่เดือนหน้ามันขึ้นดีนะคะทองเราก็อยู่ในตำราเราจะให้
อ่า ค่ะ อ่า
หุ้น หวยทองบอลนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราพูดมานี่นะมันเป็นอะไรนะแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์นะคะคุณหาเถอะคุณได้ตังค์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณอยากจะรู้รหัสชีวิตคุณก็ขยันจ้องดูหน้า16เขาสร้างแผนที่อย่างไรหมุนรหัสอย่างไรแล้วอ่านอย่างไรนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเรานะเข้าใจขยันค้นคว้าแล้วนะมันเป็นเรื่องสนุกแล้วเราจะได้ไม่เครียดเราจะได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่เราค้นหาเจอพอเราเจอเราได้ประโยชน์ได้ผลประโยชน์ด้วยไม่ใช่รู้เฉยๆนะรู้เราได้ประโยชน์ด้วย
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เรานำเสนอทุกอย่างนี้นะล้วนจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีตำราทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่เราจะต้องนำมาอธิบายสอนใครไม่เข้าใจนะ เราก็ตอบแล้วทำคลิปส่งให้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านไหนนะสนใจเรื่องอะไรก็ เขียนบอกมาที่แอดมินนะฮะแล้วเราก็จะตอบให้
ค่ะ ค่ะพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางคนที่บอกว่าอยากให้แม่มดชัชชุมาทำดวงของตัวเองให้นะคะแบบเหมือนเรามาตรวจกันบ้านกันเช็คกันบ้านกันนะคะก็ทักมาได้ที่เพจ
ค่ะ
Facebook ของแม่มดชัชชุมานะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะที่มีใหม่นี่นะที่มันจะชัวร์ที่มันจะน่าตื่นเต้นที่มันจะเหลือเชื่อสำหรับผู้ที่สนใจแล้วอ่านนี่ฮะก็คือ วันที่24ที่แตงโมตกเรือเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันที่24เขาตกเรือใช่ไหม 25 5 โมงเย็นเราก็มาออกคลิป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราบอกมันเป็นฆาตกรรมนะฮะเราจะเขียนตัวเลขว่าอ่านยังไงอ่านยังไงนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
พอดีวันที่25 5 โมงเย็นเราออกคลิปแล้วก็วันที่26 บ่ายโมง 13 นาทีก็จึงจะเจอร่างเราบอกเป็นฆาตกรรมใช่ไหมฮะพอเจอร่างตำรวจเขาบอกว่ามีแผลนี่นะก่อนตกน้ำนี่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งแผลฟกช้ำแล้วก็ถูกของมีคมบาดนี่นะ
ของคมค่ะ
26 แผล
ค่ะ
แล้วก็คุณหญิงหมอพรทิพย์ ไปชันสูตรครั้งที่2นะฮะเขาบอก22 แผลนี่นะ
ค่ะ
ใหญ่เล็กแล้วก็ของมีคมบาดนี่นะก่อนตกน้ำเพราะฉะนั้นเราบอกฆาตกรรมนี้ไม่ผิดหรอกเพราะฉะนั้นนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
คนดูเถิดมันเป็นตามชะตาฟ้าลิขิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตำราเรานี้จะบอกละเอียดใครนี้นะอยากสนุกสนานไม่อยากจะอยู่กับความเครียดความกังวลทุกวันนี้มันเครียดนะ
อืม ค่ะ
เครียดเพราะอะไรสงครามเราก็เครียดตายแล้ว
ใช
สง่สารพวกที่อยู่ทางโน้นนี่นะน้ำมันแพงของแพงแล้วคนก็หนีสงครามหนีตายแล้วประเทศไทยแล้วก็น้ำมันแพงแล้วก็กระเทือนเหมือนกันแต่น้อยหน่อยเพราะว่าผู้นำเราเก่งท่านนายกเก่งนะฮะเราเกิดในประเทศไทยนี้เราเป็นคนไทยนี่ถือว่าเราโชคดีที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจเถอะที่เราเกิดในเป็นคนไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้นำเราก็ดีเลิศแต่ทีนี้มันก็มีม็อบมานี่มันทำไมมันมีม็อบมาก็เพราะว่ามันได้สตังค์มันก็เลยมาปวดบ้านปวดเมือง
ค่ะ
ตำรวจทหารนี่นะต้องใช้กฎหมายอย่าให้กฎหมู่มาอยู่เหนือกฎหมาย
อาจารย์แม่ค่ะเห็นว่าอาจารย์แม่เห็นตัวเลขแล้วว่าเดือนสองเดือนข้างหน้านี่รุนแรงอีกเหมือนกันนะคะ
สิงหาสิคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สิงหาก็รุนแรงไอ้พวกม็อบนี่แหละที่มันมาก่อกวนนี่แหละพวกม็อบมันมาจากใครมันมาจากมันรับเงินมาจากต่างชาติแล้วก็ไอ้คนฝ่ายค้านที่มันอยากจะมาได้อำนาจมันก็ทำทุกวิถีทางทั้งที่ทุกคนก็รู้เท่าทันไม่ใช่ไม่รู้เท่าทันคือมันคืออะไรถ้ารหัสชีวิตติดดาวแล้วนะทุกย่างก้าวจะมีแต่ความสุขความสำเร็จรออยู่รหัสชีวิตไม่ติดดาวทุกย่างก้าวจะมีแต่เรื่องขัดข้อง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขาทำสงครามก็เหมือนกันพี่ก็เอาทั้งสามประธานาธิบดีนี่นะออกมาเปรียบเทียบแล้วนะเช่นประธานาธิบดี
ค่ะ
ไบเดนแล้วก็ประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ประธานาธิบดีปูตินนี่นะประธานาธิบดีปูตินนี่นะติดดาวสองดาว
อ่า
สองท่านนั้นไม่ติดดาวเลยแล้วจะมาสู้ได้หรือสู้ไม่ได้
ค่ะ สู้ไม่ได้อ่า
แล้วเราก็เอารหัสมาเทียบดูนี่นะรหัสชีวิตที่เราทำเป็นตารางนี่ประธานาธิบดี ปูตินนี่นะ3 ดาวขั้วบวก
อื
นะคะพวกนี้ไม่ติดเลยสักดาวแล้วมันจะไปสู้ได้เหรอ
ม ค่ะ แล้วถ้าหลังวันเกิดล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
หลังวันเกิดไปแล้วนะ พอมกราวันที่1นะฮะ
ค่ะ
ก็ติดดาวอีก
อ๋อ
ท่านเกิดวันที่7นะท่านปูตินนี่นะท่านประธานาธิบดีปูตินนี่นะเกิดวันที่7ตุลา
ค่ะ ค่ะ
2495อายุตอนนี้ย่าง
อ่า
70แล้วก็พอดีพี่วิบอกสงครามมันจะยุตินี่นะเดือนกันยายนก่อนเดือนเกิด1 เดือนนี้นะเพราะว่า4เจอ7มันตัวเลขที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขแก้แค้นนี่นะ
อ๋อแก้แค้น
โต้ตอบนี่นะมันหายไป
ค่ะ
พออายุใหม่มันก็เป็นเลขตัวใหม่มานะคะ
ค่ะ
พี่ระบอกสงครามจะต้องจบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ
อ๋อ
แล้วก็พอปีใหม่นะก็ติดดาว
อืม
อีก2 ดาวเพราะฉะนั้นดวงแข็งเพราะฉะนั้นพี่ตว่าทุกคนเนี่ยเกิดมานี่นะเขากำหนดมาเรียบร้อยแล้วว่าให้ใครรหัสชีวิตติดดาวให้ใครนะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองให้ใครนี้สมหวังหรือผิดหวังคำตอบมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะตำราที่ดิฉันสร้างขึ้นมานี่ขยันอ่านเถอะแล้วเราก็เขียนขึ้นมารู้เองแล้วเราก็อ่านเองเราจะสนุกเราจะคลายเครียด
โอ้ดวงแข็งอีกรอบ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้มากๆเลยเพราะเรารู้ล่วงหน้า พี่ทั้งบอกแล้วไง ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก่อนตัดสินใจจากกำไรชีวิตนะคะแล้วก็พวกเล่นหุ้นก็เหมือนกัน 2-3 วันนี้หุ้นมันก็ตกถล่มทลายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเช้ามันก็ตกเพราะที่ตอนบ่ายดูรู้สึกมันจะกระเตื้องขึ้นมาสัก 2-3 จุดมั้งแต่ไม่เป็นไร
อ่า แล้ว ค่ะ
ถ้าเราเล่นหุ้นนี่นะคะเราต้องเล่นสองไม้แต่ที่เรารักเล่นหุ้นเรานี่มือใหม่ไม่ใช่มือเก่าเขานะไม่ใช่ไปสอนเขานะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่สอนยังไงก็แล้วแต่นะเขาก็สู้คนที่รู้ล่วงหน้าไม่ได้
ค่ะ
เวลาหุ้นตกเขาคงจะเครียดแต่เราไม่เครียดหุ้นตกเราซื้อเราตั้งซื้อ
อืม ตั้งซื้อ
หุ้นมันขึ้นเราตั้งขายเราเล่นสองไม้นะคะเรากำไรอาทิตย์หนึ่งเราก็มีกำไรแล้ว4-50,000แล้วไม่ต้องไปตื่นเต้นกับชีวิตเพราะเราไม่ได้เล่นมากเล่นไม้
ค่ะ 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 อ่า
เราเล่นพอบอก
ค่ะ
แต่ถ้าพวกที่เล่นมากเนี่ยนะถ้าไม่รู้เนี่ยนะหุ้นตกฉันขอตอบได้เลยว่าพวกท่านต้องเครียดแน่นอนแต่สำหรับฉันฉันไม่เครียดมันตกเหรอฉันก็ตั้งซื้อ
ใช่ อ่า
มันขึ้นเหรอก็เจอเรามันลงก็เจอเรามันสนุกกว่าไหมคะ
อ๋อ ครับผมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคนที่มีตำราจะมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะเพราะฉะนั้นนะขยันอ่านตำราเข้าแล้วคนชอบหวยก็ดูหน้าหวย
ค่ะ
สงครามมันจะเกิดขึ้นยังไงเราก็เขียน รหัสชีวิตของสามประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ผู้มหาอำนาจดีนะมาสู้กันใครเก่งกว่าใครใครเหนือใครเมื่อไหร่จะจบใครจะแพ้ใครชนะแต่ละวันใครอยู่กับอารมณ์ไหนเราจะรู้หมดเพราะฉะนั้นมาเรารู้แล้วนะฮะ
อืม
เราก็เพลิดเพลินแล้วเราก็ไม่เครียดหรือเราจะเครียดมันก็น้อยลงค่ะ
ครับผมอาจารย์แม่ค่ะแล้วก็เราอยากจะดวงติดดาวบ้างบ่อยๆค่ะถ้าปีนี้เราไม่ติดดาวอ่ะอยากจะได้เลขเงาข้างกายจากอาจารย์แม่มาช่วย
คือเรามีอะไรเขาเรียกอะไรมีของวิเศษไงฮะเขาเรียกว่าเงาข้างกายมันคือบุญเก่าที่เราดึงออกมาใช้ออกมาเติมเต็มนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงาข้างกายนี่ใช่ใครไม่ติดดาวนะฮะเราก็ให้เงาข้างกายก็คือแหวนเงาข้างกายนี่นะ
ค่ะ
วันนั้นก็รู้สึกจะมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ็ดมินลูกสาวกับแต่ใช่ไหมเขาก็ไปทานอาหารที่ร้านเพื่อนเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีลูกสาวของเพื่อนเขาก็รู้เงาข้างกายเขาก็ขอทำ
อ่า
ก็ทำให้เขาไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาขายของวันหนึ่งก็ได้10,000 กว่าบาท 7-8 พันนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาใส่แหวนเงาข้างกายวันเดียวเขาขายได้วันนั้น 30,000เขาบอกโอ้โหปังมากเลยแล้วทีนี้อีกคนหนึ่งก็ญาติกัน
อืมโห
ลูกพี่ลูกน้องกันก็ขอมาก็ให้ไป
ค่ะ
ให้เขาไปมัน69มันก็ออก96ใช่ไหมฮะเขาบอกเขาซื้อไม่ทันเขาไม่รู้ฉันบอกให้หวยด้วยนะ
อืม อ่า
ทำมาหากินเจริญเงินทีนี้ทั้งบ้านนี่นะทั้งตระกูลเขาเลย8 คนนะ
ค่ะ
สั่งทำเงาข้างกายมา
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นผลได้ยิ่งกว่าซื้อหวยอีกนะคะอาจารย์แม่
ทันตาเห็นเลยวันเดียวก็เกิดปาฏิหาริย์
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเพราะฉะนั้นนะเงาข้างกายมันคือเขาเรียกบุญเก่าที่เราดึงออกมาใช้
ค่ะ
ใครมีวาสนาก็จะได้บุญเก่าของตัวเองก็คือเงาข้างกายแหวนเงาข้างกายแล้วมันก็ออกหวยจริงๆออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกอีก
อืม ค่ะ ค่ะ อานะคะถ้าใครมีบุญวาสนานะคะคุณจะได้เลขอา
ก็จะได้บุญเก่าของตัวเองออกมาใช้ก็คือเงาข้างกายนะฮะหนึ่งในโลก
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งค้นเจอเมื่อ วันที่8พฤษภา ปีที่แล้วปี 64ใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
ที่เราดูมันก็ออกหวยนะ
ใช่
ออกหวยถล่มทลายเลย
ค่ะ เรียกว่าเลขเงาข้างกายนะคะ เปลี่ยนชีวิตคนให้ดีขึ้นมานักต่อนักแล้วนะคะ
เขาเรียกเปลี่ยนดวงไงเหมือนกับว่าเขาดึงบุญเก่าเขาออกมาใช้เขาเรียกมาเสริมสร้างกำลังใจไม่ให้หวั่นไหวเมื่อภัยมามีปัญหาแก้ได้มีทางออกไม่เจอทางตัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วจะทำให้เราสบายใจเมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
ก็คือเงาข้างกายแต่เราก็มีข้อแม้ว่าคุณต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมนะมีเมตตากับสัตว์ผู้อดอยากหิวโหยหมาแมวถ้าเราให้หมาแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวให้เขากินนี่นะมันจะเสริมดวงมันออกฤทธิ์เร็วมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าคุณใจร้ายรังแกสัตว์นะเลยเอาเปรียบผู้อื่นแล้วนะเข็นฆ่าพวกสัตว์แล้วนะอย่าใช้สวมเหมือนเงาข้างกายเป็นอันขาดจะให้โทษ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็ถ้าสนใจอยากรับเลขเงาข้างกายที่ออกแบบเฉพาะบุคคลนะคะใช้วันเดือนปีเกิดถึงจะมาออกแบบเลขเงาข้างกายของคุณได้นะคะ
ค่ะ คุณต้องแจ้งวันเดือนปีเกิดมานะเราคิดราคาคนละ
ค่ะ
3,000 เราไม่ฟันใครเลยนะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะ คุณบอกรหัสชีวิตก็คือวันเดือนปีเกิดมาแล้วเราก็จะหารหัสลับมากำกับรหัสชีวิตคุณก็คือ
ค่ะ
กลายเป็นเลขเงาข้างกายเขาเรียกบุญเก่าดึงบุญเก่าออกมาใช้
ค่ะ
ออกมาเติมเต็มเพราะฉะนั้นใครเครียดเนี่ยนะก็จะเครียดน้อยลง
ใช่
เดี๋ยวนี้คนฮอตมากเลยนะ
ค่ะใช่ก็อาจสมมติว่าใครที่อยากได้เลขเงาข้างกายนะคะไปสั่งทำแหวนเองก็คือเพียง 3,000 บาทแต่ถ้าจะฝากทางอาจารย์วิสาระนะคะให้แบบคนที่เขาชำนาญในการทำแหวนเงาข้างกายก็จะมีเพิ่มอีก 2,000บาท
เพิ่มอีก 2,000 พี่วิทำ2วงเลยนะ
ค่ะ
วิจะมีภาคกลางวันภาคกลางคืนทำไมพี่วิ
อ๋อขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมถึงทำ2วง
ค่ะ
ก็เพราะว่าพี่วิพิสูจน์ดูแล้วว่ามันเหลือเชื่อมันเหลือเชื่อไงฮะ
ค่ะนี่คือเงาข้าง
มันเหลือเชื่อแล้วมันออกหวยจริงๆ
อ๋อนี่เลขของอาจารย์วิสาระนะคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ค่ะนี่
อาจจะมีหลายคนอาจเอาไปตีเลขอะไรได้นะคะ
เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่บอกขายออนไลน์นี่ช่วยได้บอกช่วยได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวเลขนี้นะไปแปะไว้ที่เบอร์โทรศัพท์เวลาเราพูดคุยกับ
ค่ะ
ลูกค้าใช่ไหม เขาจะตัดสินเลย
อ๋อ จะมีพลังดึงดูดพลังบวกมาก
จะคือตัดสินเลยไงฮะบางคนก็ไปแปะไว้ที่ตู้เก็บเงิน
ค่ะ อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นนะ เอาไปแปะไว้ที่หน้าบ้านก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นเงาข้างกายนี่จะบอกว่าให้ใส่นี่นะนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้อย่าใส่นิ้วก้อยเขาจะไม่ทรงพลัง
อืม อ๋อค่ะนะมีเคล็ดลับการใส่ด้วยนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะที่ LINE แอดนะคะ มีแอดนำหน้านะ VSR 8583 นะคะ
ค่ะ
สั่งทั้งตำราเงาข้างกายนะคะได้เลย
เขาต้องสั่งตรงนั้นนะฮะ
ใช่
สั่งไว้ตรงนั้นแหละแล้วคุณจะได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ชอบหวยนะฮะเมื่อลืนก็หวยออกแล้วสิวันนี้วันที่14ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
วันที่16วันอะไร
วันที่ 16
วันพฤหัสวันพฤหัส
ใช่ วันพฤหัสหวยออกเลข 5
วันพฤหัสนะ หวยก็ออกแล้วนะ
6
ที่เราบอกที่เราเกิดเป็นนั่นก็คงจะจำกันได้ใช่ไหม
ใช่
207ข้างบนข้างล่าง13 ผิดพลาดยังไงเราไม่ว่ากันนะคะ
นั่นนะ ค่ะ
และคุณลองทำลองดูแล้วคุณก็เปิดดูนะพิมพ์ครั้งที่3หน้า125ถึง127 แล้วจะอยู่ตรงคุณจะหาเจอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็หัดทำลองดูแล้วคุณจะได้แล้วคุณก็จะสนุกนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณอาจารย์แม่มากค่ะ
ค่ะ